บ้านที่ดูดี ถ้าผ่านเวลา แรมเดือน แรมปี ทุกส่วนย่อมทรุดโทรม ต้องซ่อมแซม จะดีไหม หากได้รับการซ่อมแซม ซ่อมแซม ซ่อมเข้าไป นี่ไง ร่างกายคนเราก็เหมือนบ้าน มีวันสึกหรอ ต้องดูแลซ่อมแซมให้ดี โปรตีนจึงเป็นตัวการในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย รู้หรือไม่ ร่างกายเราประกอบด้วยโปรตีนมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว หากร่างกายทานโปรตีนไม่ถึงในแต่ละวัน จะเกิดอาการอ่อนเพลีย ผมร่วง ง่วงระหว่างวัน ผลิตภัณฑ์โปรตีนทดแทนมื้ออาหารไฮโปร สกัดโปรตีนจากพืชเข้มข้น โปรตีน แปด กรัม หนึ่งร้อยหก แคล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ผลิตภัณฑ์โปรตีนทดแทนมื้ออาหารไฮโปร มีส่วนช่วยการเจริญเติบโตของร่างกาย และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ผลิตภัณฑ์โปรตีนทดแทนมื้ออาหารไฮโปร สกัดโปรตีนจากพืชเข้มข้น เวสกลาด ต้นอ่อนข้าวสาลี คอเรล่า สาหร่ายคอเรล่า ซอยโปรตีน โปรตีนจากถั่วเหลือง ไรซ์โปรตีน โปรตีนจากข้าว สกัดโปรตีนจากพืชเข้มข้น ปราศจากคอเลสเตอรอล ไม่ทำให้ร่างกายสะสมเป็นไขมันภายหลัง พร้อมวิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ผลิตภัณฑ์โปรตีนทดแทนมื้ออาหารไฮโปร พื้นฐานของสุขภาพดีสร้างมาจากภายใน